สำหรับต่อไปนี้อาจจะมาจะขอปรารภเรื่องของธาตุสี่ต่อไปเป็นนั้นว่าธาตุสี่เป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะว่ามันมีความร่อยรอเป็นปกติไม่มีการส่งตัวมีการขาดแคลนตลอดเวลาเจนไลยว่าธาตุสีที่ร่อยรอลงไปเสื่อมตัวลงไปสลายตัวลงไป ก็เพราะว่าธาสี่ต้องการอาหารเพื่อเพื่อนตอบแทนในสิ่งที่สิ้นไปเปลี่ยนไปหมดไปนี่การเพิ่มเติมอาหารของธาสีไม่มีการทรงตัวแน่นอนต้องเพิ่มกันทุกวัน,สนแสดงว่ามันสลายตัวทุกวันนี่การที่ต้องเพิ่มอาหารเพิ่มจากอะไรเพิ่มจากความหิวความหิวที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชิคัตฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งคำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทงนี่เสี่อมแล้วก็ทําให้ใจเป็นทุกข์มีการเสียดม,มีการปวดมีการต้องการมีการกระหายมากขึ้นแปลกายของความทุกข์นี่เป็นออนว่าธาตุดินมันเสื่อมเมืม่อธาตุดินเสื่อมแล้วธาตุน้ำน้ําเสื่อมด้วยไหมอาหารทุกครั้งแล้วก่อนจะกินอาหารหนัก ทุกครั้งที่ร่างกายต้องการก็คือน้ำน้ำต้มไรกระบกอบยู่ตลอดเวลาแสดงว่าธาตุน้ำก็เสื่อมไปด้วยเพราะร่างกายใช้ให้หมดไปสำหรับธาตุลมกับธาตุไฟก็มีสภาพไม่ทรงตัวนักบางครั้งสำหรับธาตุไฟจะว่าร่างกายอบอุ่นดีบางครั้งเย็นเกินไปแต่ความอบอุ่นน้อยเกินไปร่างกายก็รู้สึกว่าไม่สบาย ลมก็ไม่แน่นักไม่กันบางทีก็ขึ้นมากกว่าลงลงมากกว่าขึ้นที่เรียกันว่าโลกลมโลกลมนี่มีความร้ายแรงมากโลกที่มีโรกลมที่มีความสําคัญมากก็คืออาิวาตโกโรคอวาตกะโรคที่เขาแปลว่าโลกลมที่มีพิษเหมือนพิษงูนี่ลมไมนกัน แม้แต่แค่ลมให้ใจก็ไม่สุขสบายนะบางครั้งก็ให้ใจสะดวกบางครั้งก็ให้ใจไม่สะดวกเป็นอันว่าสภาพของธาตุสีที่ส่งตัวถ้าพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณจะเห็นว่ามันมีความเสื่อมเป็นปกติและก็มีสภาพนำมาสิ่งความทุกข์ไม่ใช่นำความสุขมาให้ในที่สุด จะประคับประคองเพียงใดก็ตามทีมันก็สลายตัวพังมันอยู่ไม่ได้ถ้าจะเอาจิตใจเข้าไปเกาะร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูาว่านั่นเป็นวิสัยของคนที่มีความโง่เป็นปัจจัยพรืะว่าเป็นวิสัยของท่านที่มีจริตคือโทสะเออประธานประธานอภัยไม้กลามิตกจริตเพล้วโมหจริต มีความคิดไม่เฉลาดมีการเกาะอยู่ตามตามปกติไม่คิดถึงความเป็นจริงว่าร่างกายมีสภาพเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในที่สุดเป็นเรื่องของคนโง่งประเภทนั้นสำหรับคนเฉลาดต้องมองเห็นความจริงตามปกติด้วยปัญญาของตอนเองเมื่อตอนไม่รู้มาก่อนได้รับคำแนะนำเพียงหัวข้อจากบุคคลใด ท่านผู้นี้ก็สามารถมาเจรไานาให้เข้าใจชัดละเอียดละอ,อ่ได้เป็นอันว่าพิจารณาในด้านที่ปัศนาญาณเห็นว่าร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเครื่องที่ควรจะเกาะเขาไว้นี่ในด้านมหาสติปัฏฐานนสูตรองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาด้านสมนถะควบคือตัดอารมณ์ยึดในร่างกายโดยให้พิจารณาร่างกายมอนกับโคคาดคนข้าวัว ฆ่าวัวแล้วนําหนังไปหนังกับเนื้อไปไว้กองหนึ่งกระดูกไปไว้กองหนึ่งเอาไส้ตับไตไส้ปอดไปไว้กองหนึ่งเอาเลือดน้ําเหลืองน้าหนองไปไว้กองหนึ่งแล้วก็มาพิจารณาดวาูว่าวัวทั้งร่างกายเนี่ยมีส่วนไหนบ้างที่เป็นของสะอาดจะไปจับหนังจับเนื้อที่มันเกลดกลางไปในเลือดก็รู้สึกประสรกับกลิ่นขาวจับแล้วเปื้อนมือไปล้าง นี่จะไปดูกระดูกก็สกปรกดูตับไตไส้ปลอดภายในที่มากองไว้ก็ไม่น่ามองจะไปดูน้ําเลือดน้าเหลืองน้ําหนองอุจจาระปัสสาวะที่นาไปกองไว้ส่วนหนึ่งก็แสนจะโศโครกก็เป็นอันว่าธาตุสี่ที่ไปรกรอกบข้ามาร่างกายนี้เต็มบริวารสกปรกเป็นของที่ไม่น่ารักมองในด้านนี้เป็นด้านสมถะภาวนา แล้วมองในด้านสมถะภาวนาแล้วก็มองในด้านมิปัสสนาวภาวนาว่าไม่น่ารักแล้วมันก็มีความไม่เที่ยงมีอาการเป็นทุกข์มีการสลายตัวไปในที่สุดตามที่ถวายพระพรมาแล้ว <c oughs> นี่จุดนี้จุดหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนําท่านที่มีความฉลาดที่เรียกว่าพุทธ,ธจริตให้คิดถึงความตายว่าความเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เกิดใหม่ต่อไปมันจะทุกข์ใหม่ก้าวต่อไปเพื่อเป็นการหนีความตายเข้ามาพิจารณาท่าสีเป็นสมถะและวิปัสสนาตามที่ถวายพระพรมาแล้วจึงกระทั่งอารมณ์จิตทรงตัว,ตวเป็นเอกัตตารม,มีความไม่นิยมในร่างกายถ้าจะว่ากันไปจริงๆเท่านี้ก็เป็นอรหันต์แล้ว <c oughs> สบายแล้วสกายยะทิฏฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายไม่ได้เป็นท่รักร่างกายเป็นท่าสี่เข้ามาประชุมกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในธรามกลางม,มีการสลายตัวไปในสุดท่าสี่เป็นปัจจัยของความทุกข์เท่านี้ก็หมดเป็นพาดหานจิตใจไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นในร่างกายปล่อยมันจะมีสภาพเป็นยังไงก็ช่างมันการประคับประคองร่างกายเป็นกฎธรรมดาถ้าประคับประคองไม่ไหวจะตายก็ปล่อย การประคับประคองก็เพื่อเป็นการประคับประคองพระอจ้าสายเอาร่างกายไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ความจริงเท่านี้ก็พอไม่ต้องพูดต่อไปอีกก็เป็นอรหันต์แล้วอาตมาปรารกตนเองแต่ไหนไหนพระพุทธเจ้าทั้งประเทศต่อก็ว่าต่อไปเป็นอันว่าข้อต่อไปมาองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าคนนั้นมั่นคงไม่สะดุ้งสะเทือนต่อความทาย มีกําลังใจดีให้พิจารณาธาตุสี่เป็นสมถะและวิปสัสสนาเอาอารมณ์เรื่องจากสมถะและวิปสัสนาตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะเห็นลึกลงไปว่าร่างกายที่เราปลนเปลยมันนั้นมันเกิดมาจากสภาวะแห่งความสกปรกแล้วต่อมาเราก็เอาของสกปรกเข้าไปประนุงบำเรมัน ของสกปรกเหล่านี้นั้นได้แก่อะไรอาหารอาหารทุกชิ้นทุกส่วนที่รับประทานบริโภคกันทุกวันเป็นของมาจากพื้นฐานแห่งความสกปรกขณะที่มันเกิดขึ้นมาก่อตัวก็มนขึ้นมามันก็มาจากพื้นฐานแห่งการสกปรกการหล่อเลี้ยงลำต้นในร่างกายให้เจริญขึ้นก็มาจากอาหารที่เป็นของสกปรก แต่ตัวของอาหารเองจะเป็นวัตถ,ถุแลร่ธาตุพืชผักและสัตว์ก็ตามก็เป็นวัตถ,ถุธาตุพืแลร่ธาตุและก็สัตว์ที่เต็มไปด้วยความสกปรกอาหารทุกชิ้นเป็นของสกปรกจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสั่งสอนแนะนําคนฉลาดอันนี้คนงโง่แนะนําไม่ได้ต้องแนะนําได้แต่คนฉลาดฝ่ายเดียว สำคนที่จะหลาดออคงสมเด็จพระบรมโลกก็นาาทรงแนะนำว่าจงพิจารณาที่ตาราหนรตามความเป็นจริงสังเกตเขอถวายรพ,าพระพรอาตมาจะเผยเสมอคิดว่าผู้กับชาวบ้านธรรมดาอยู่เรื่อยแต่ความจริงพระมหาวพิตก็ไม่ทรงถีพระองค์ก็แสดงพระองค์เป็นพุทธมามากะเต็มพระองค์ อาตมาก็ต้องขอพระทานาภัยบ้างครั้งหรือไปอาจจะเป็นการตีเสม,มอมากเกินไปเป็นการไม่สมควรเจพ้พยนนาวอาหารทุกอย่างเป็นของสกปรกและแตอนนี้ก็มานั่งพิจารณาว่าการหล่อเลี้ยงร่างกายและหล่อเลี้ยงในของสะอาดและสกปรกเป็นของสกปรกผ้าหาเลปฏิกละสัญญาให้พิจารณาหายก่อนการบริโภค ว่าสัตว์มาจากพื้นฐานอะไรสัตว์อาหารที่สัตว์บริโภคไปจากพืชผักก็ดีของที่ปรูงมาจากเนยก,ก็ดีมาจากความสุขรกร่างกายของสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระปัสสาวะสุขรกทั้งหมดเอาอย่าอยๆพืชผักทั้งหลายที่จะเป็นอาหารขึ้นมันได้มาจากปุ๋ยที่เต็มไปด้วยความสุขรก อาหารของพืชผักสกปรกสําหรับแร่ธาตุต่างๆก็จมอยู่ในดินในโคลนดินโคลนเต็มไปด้วยความสกปรกเป็นอันว่าอาหารสิ่งที่มาประกอบอาหารทั้งหมดเป็นของสกปรกเมื่อมาปรุงแล้วก็ยังสกปรกถ้าแม่ครัวจะบอกว่าค่าเชื้อโรคตายหมดแล้วนั่นมันเรื่องของเชื้อโรคเพราะความร้อนตายเพราะความร้อนแต่เชื้อโรคบางอย่างความร้อนที่ทําอาหารยังไม่ทําให้เชื้อโรคตาย อันนี้ก็ไม่ขอพูดเรื่องมันจะมากไป <c oughs> เป็นอนุวา่าแม่กลัวบอกว่าสะอาดจ,จากไฟคือความร้อนเชื้อโรคตายแต่ก็จะรู้ว่ากลิ่นไอคาวของอาหารยังแปลกกฏมันก็เป็นของสกปรกถ้าอาหารสะอาดจ,จริงๆเวลาบริโภคกับเวลาก็ไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างมือปล่อยให้กลิ่นไอกอ็อาหารทรงอยู่อย่างนั้นเพราะมันเป็นของดี แต่นี่เวลาจะบริโภคต้องการอย่างน้นต้องการอย่างนี้สีอย่างนั้นรสอย่างนั้นกินแบบนี้ดีทั้งหมดแต่พอบริบริพกเสร็จรีบล้างปากล้างมือนั่นนะเพราะอะไรก็รู้สึกตัวมาขนาดที่อินึ้นมาบอกว่ามันสกปรกนี่คนจะรู้้าหิวไม่รู้หน้ามืดไม่มีความรู้สึกเมื่อบริโภกขอนี่สกปรกก็ไปสร้างร่างกาย ชดเชยของที่เสียไปยสร้างใหม่ให้มันเต็มขึ้นมาถ้าร่างกายทั้งร่างกายจะเป็นของสะอาดและของสกปรกตัวนี้เป็นตัวตัดราคะคือกามาฉันทะตรงๆเห็นชัดองค์สมเด็จพระทรงสดติที่ชัดให้เห็นว่าให้ใช้จิตพิจารณาหาความเป็นจริงไม่ใช่ไปโต้เถียงความเป็นจริง ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นเพราะว่าจริตนี้เป็นจริตของพระอรหันต์ไม่ใช่พระอนาคามีนี่ก็เลยไม่ต้องพูดกันทั้งด้านพระโสดาสิกธาคาอนาคาถอยหลังลงไปในตอนต้นจะเห็นว่าอันดับแรกท่านให้สตาร์ทมรณานโนสติกรรมฐานมาก่อนคนที่เห็นความตายเป็นกีฬาของชีวิตต้องเป็นคนกลา้ากล้าต่อสู้กับความเป็นจริง แสดงถึงว่ามีอารมณ์เข้มแข็งมีความเจริญดยอมรับนักถือกฎของความเป็นจริงเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าคนมีปัญญาอย่างเด็กๆใช้อะไรไม่ได้ต้องเป็นปัญญาของผู้ใหญ่จึงจะใช้ได้คําว่าผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่าคนที่มีบาร,รมีตามสมควรพอสมควรแล้วถ้ามีความอ่อนแอของบาร,รมีในส่วนใดส่วนหนึง่งยังจะมองไม่เห็น คนที่จะเป็นพุทธจริตได้เต็มอารมณ์ภาคภูได้เต็มอารมณ์จริงๆคือเต็มจริตจริงๆคือท่านผู้นั้นเป็นอุคติตัญตอยูห่หรือวิปติตัญตูเป็นอย่างแฉน้อยว่าเป็นคนมีปัญญาชั้นยอดสักิดนิดเดียวก็ไปนิพพานนี่เป็นลักษณะของบุคคลผู้เป็นพุทธจริตอย่างเต็มที่ ถ้าพุทธจริตแบบเบาๆก็พอจะมีความเข้าใจอยู่บ้างต้องคลํากันหน่อยถึงจะก้าวข้าสนิพานได้แต่ถึงยังไงก็ดีถ้าพุทธจริตเต็มๆมียเต็มที่หมายความเป็นพุทธจริตจ,จริงๆจะไปนิพพานช้าจะไปนิพพานเร็วก็ต้องไปกันได้ในชาตินี้แน่ไม่ใช่รอไปชาติหน้า ก็กำกรรมฐานเรื่องสี่องค์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมผัสฐานให้เป็นกรรมฐานเฉพาะพระนิพพานจริงๆกรรมฐานข้อที่หนึ่งมีกําลังใจไม่หวั่นไหวต่อความตายเพราะมีความแน่ใจว่าตายแล้วมีความสุขมีความสุขเพราะอะไรเพราะไม่ต้องการความเกิดเห็นโทษของความเกิด เพราะว่าร่างกายเป็นเวียงท่าสีเป็นของไม่ดีเป็นของสกปรกและเป็นของไม่เทียงเป็นเหตุให้เป็นทุกข์และมีการสลายตัวเป็นอันดีสุดเรื่องไรที่จะไปต้องนั่งครบขันห้าที่ประกอบไวด้วยท่าสีต่อไปการปล่อยทันห้าได้เมอไรเป็นพระอรหันต์เมื่อนั้นต่อไปแ้าเป็นการเป็นการส่งเสริมกําลังใจเห็นว่าร่างกายเป็นโทษเป็นทุกข์ และเป็นของนาเกียดโสโสกเป็นการตัดการมรงคา่างชัดๆตัดความผูผมพมกพันของร่างกายให้เด้ขาดโดยองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถสอนให้เห็นเชื้อของร่างกายสิ่งที่สร้างรายร่างกายเพิ่มเติมมันเป็นของสกปรกได้แก่อาหารที่ให้พิจารณาเป็นอาหารเรบริกะสัญญาเห็นว่าร่างกายสกปรกเ <c oughs> ห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ หเมื่อร่างกายเสื่อมเห้เมื่อร่างกายพังเห็เมื่อร่างกายไม่คุคบหมดเรื่องตัดร่างกายตัวเดียวเป็นอาหาน <c oughs> อย่างท่านรบโคติกะท่านไม่เคยคิดถึงเรื่องนิพพานแต่ว่าความไม่พอใจในร่างกายมีอยู่ในฐานะที่็นบวชอยู่ในสำนักพระองค์สมเด็จพระบรมครู เพื่อนเป็นพระอริยะเจ้ากันเป็นแถวแต่ตัวท่านก็เจ็บแล้วเจ็บเล่าปวยอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาพักผ่อนเจริญจิตได้แค่ชานโลกีเล็กน้อยเท่านั้นบางบางชานก็เสื่อมไปเพราะร่างกายไม่สบายเรื่องชานนี่มีความสําคัญที่ร่างกายถ้าร่างกายมีกําลังดีชานโลกีจึงจะทรงตัว ขณะได้ร่างกายไม่ดีสารชานโลกีก็ยำแย่เอาดีไม่ได้เป็นอันว่าพระโคดิกาช้ำใจน้อยใจจากร่างกายเป็นสำคัญมานั่งคำหนึ่งคิดว่าเป็นพระเพื่อนี่บทด้วยกันนั้นเวลานี้เขาเป็นอรหันต์กันไปเป็นแถวแถวถ้าสำหรับเราอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระปฏิบแก้วคือพระพุทธเจ้า แต่ไม่มีโอกาสแม้ว่าจะทรงฌานสมาบัติเป็นฌานโลกีให้ส่งตัวบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีร่างกายทุกขเวทนาเบาหน่อยชันก็เกิดทุกขเวทนาเกิดขึ้นมากชันก็สลายตัวจึงมาคิดว่าเจ้าร่างกายนี้มันเป็นภัยใหญ่ ถ้าร่างกายของเรามันไม่ป่วยไข้ไม่สบ,บายอย่างน้อยที่สุดเวลานี้เราอาจจะเป็นพระโสดาสิกาคานาคาหรือหลานก็ได้แต่ที่เป็นไปไม่ได้อย่างนี้เพราะร่างกายไม่อำนวยมันช่วยทำลายจิตใจของเราเสื่อมสามในการจะพบองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาเจ้าเมื่อไรจะได้พบตายจากชาตินี้แล้วเมื่อไรจะมีพระพุทธเจ้าเกิดกุบัดขึ้นมาในโลกอีก ใอเมื่อร่างกายมันไม่ดีก็เขอขอเลิกคบขึ้นชีวร่างกายที่ประกอบด้วยขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้ไม่ต้องการมันอีกขอตัดย่ายขาดวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็มีโกลมาเช่ดคอตายเพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระจอมตาตัดว่าพระโคติกาไปนิพพาน นี่ท่านยังไม่ได้นึกถึงอุปสมานุสติกรรมฐานนึกทือว่าไม่พอใจในร่างกายเท่านั้นว่าร่างกายมันเป็นโทษเป็นทุกข์ความจริงกาไม่พอใจในร่างกายเห็นว่าร่างกายเป็นโทษเป็นทุกข์เมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่อยู่ที่ความอึดอัดอยู่ที่ความลำคขญอยู่ที่ความลำบากเพราะไม่มีโอกาสที่จะจากร่างกายไปได้รวดเร็วนี่เป็นอารมณ์งพระอรหัน พาาระอรหันตุองมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันหมดอย่างพระสารีบุตรเคยพูดกับพระเมืว่าเราอยู่ในความอึดอัดเราอยู่ในความลำคาญเราอยู่ในความทรมานเพราะร่างกายนี้มันยังไม่พังแต่ว่าร่างกายยังไม่พังเพียงใดเราก็ไม่ทําอัตนิบาตกรรมไม่ทาลายมันจะใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ต่อไปถ้ามันพังมันสลายตัวเมาาื่อไรฉันก็สบายเมื่อนั้น ได้ความจริงจิตท่านสบายอยู่แล้วแต่อึดอัดในขันห้าขันห้ามันไม่ค่อยสบายเมื่อไเมื่อขันห้ามันหิวก็ต้องหาเลี้ยงมันมันร้อนก็ต้องอาบน้ําให้มันมันหนาวก็ต้องาผ้าห่มให้มันมันป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องรักษามันเป็นการบรรเทาทุกขเวทนาแต่ได้ว่าความจะพอใจในขันห้าความรักในขันห้าไม่มีแต่ก็ต้องตนเปื่อเพราะจะเป็นหน้าที่ที่ต้องบำรุงรักษา จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของมันนี่เป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระ毗ชิตมารทรงแนะนําให้ท่านที่มีจิตทรงพุทธจริตมีอารมณ์จิตพิจารณาตามที่กล่าวมาแล้วสามจุดมีวรณานุสติกรรมฐานจตุธาปรรฐานสี่อาหาเลปฏิโกฏสัญญาก็น่าจะเป็นอรหันต์ได้แล้วแต่ความจริงแค่สองก็พอ ปรณา,านุสติกับเจตุธาประธานสี่ก็ไป็นอรหันได้แล้วแต่องค์สมเด็จพระปิพีแก้วยังไม่มั่นใจเกรงว่ากําลังใจของท่านพุทธจริตยังอ่อนอยู่ประเภทอ่อนประเภทเข้มมีประเภทอ่อนมีถ้าประเภทเข้มแทกิจแค่มรณา,านุสติกรรมับอุปสมา,านุสติกรรมฐานสองอย่างเท่านี้ไปนิพพานเลย ท่านเพ่ประเพทเข้มในสกิดนิดยังไม่ได้เห็นว่าร่างกายมันแยกตายเป็นทุกข์การเกิดไม่มีความหมายทรัพย์สินทั้งหลายที่ในโลกนี้แต่หาไว้ไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายเท่านี้แล้วก็แย่เข้าไปนิดหามีอารมณ์เกาะว่าจิตนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกกันว่าอุปสมานุสติกรรมฐานเท่านี้คนที่มีอารมณ์เข้มเห็นกันได้ไม่ชัดเห็นกันได้ไม่ยาก ความจริงท่านประเภทนี้ก็มีมีตนปลายกฏแล้วที่ยอมรับนับถืองงพพองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่เคยเปล่งวาจาให้ได้ยินสมอเสมอว่าทรัพย์สินไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายสิ่งที่ต้องการคือพระนิพพานอารมณ์ของท่านผูน้นี้นั้นก็เป็นศรัทธาจริตเจ้พุทธจริตบวกแล้วเมื่ออารมณ์ของท่านต้องการพระนิพพาน ท่านไม่มีความสําคัญในทรัพย์สินเห็นว่าร่างกายไม่สําคัญเป็นการตัดกายคตาสก,กายทิฏฐิเด็ดขาดอันดับโูงรอบเลยโคดิกะไม่นึกถึงพระนิพพานอย่างไปได้ท่านพู้นั่นด่เห็นว่าทรัพย์สมบัติไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายจิตใจต้องการปน,นิพพานท่านจะไปไหน นี่ความจริงท่านที่มีศรัทธาจริตกัพุทธจริตบกกันประเภทเข้มสกษษิจนิดเดียวก็ไปนิพพานที่องค์สมเด็จพระริตรม,มานต้องสอนมากไปกนิดหนึน่งไปถึงธาตุสี่ก็หาเลปริกูลสัญญาก็เป็นการสอนเผื่อเหนียวไว้เพื่อรมใจของท่านบนนั้นยังอ่อนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูจึงประคับประคองไม่ได้กรรมฐานนั่งสองนการ สำหรับข้อที่สนั้นเป็นกรรมฐานข้อที่สี่ได้แก่อุปสมานุสติกรรมฐานคือนเล็กถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการเกิดคราวนี้เป็นชาติสุดท้ายการทำงานทุกอย่างเพื่อสธาธารณประโยชน์ไม่ต้องการผลตอบแทนต้องการอย่างเดียวให้ประชากรมีความสุขเท่าที่ความสามารถจะเถึงได้มีน้ำใจประกอบไปด้วยพรารมิหารสี มีเมตตาความรักเป็นต้นเว้นอคติสี่นึก็ทรส่งความดีได้แก่ฮิริโลตตะปะส่งคุณธรรมประเสริฐไปเป็นปกติปรารบอารมณ์ว่าความช่ายพิธุขาความเกิดเป็นทุกข์เชราพิทุขาความแก่เป็นทุกข์มรณะมิทุขังความตายเป็นทุกข์ในเมื่อเกิดก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ตายก็ทุกข์ เปน็นน้าเกิดขึ้นมาแล้วอยู่ก็ทุกตายก็ทุกจะมีประโยชน์อะไรสิ่งขึ้นชื่อว่าความทุกข์ไม่มีใครปราถนาแล้วทำไมจึงจะมาตั้งหน้าตั้งตาผูกพันกับขันห้าคือร่างกายถ้าจิตใจปลดร่างกายได้เพียงอย่างเดียวก็ปลดทุกสิ่งทุกอย่างได้เมื่อปลดร่างกายได้แล้วไปไหนก็ไปพันธพ์าน เป็นอนุวาสในด้านของพุทธจริตทีอตออ่อาจจะมาถวายพระพรพระมาหาบพิตมาอาจจะซ้ำซ้ำสักๆถอยหน้าถอยหลังเสียงฟังไม่ชัดทั้งนี้ก็เพราะวา่าที่องค์สมเด็จพระทรงฆ์สบิ์กล่าวว่าขันห้าเป็นของไม่เที่ยงวันเวลาที่อาตมาตั้งใจแต่จะปันทึกถวายนานแล้ว แต่ถ้ว่าร่างกายไม่อำนวยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงพูดไม่ออกเวลานี้พอจะใช้ได้บ้างเสียงก็ยังไม่ปกติเห็นว่าเดือนมีนาจะผ่านไปเพราะว่าถวายพระพรไม่ว่าเดือนมีนาจะบันทึกถวายเมื่อเวันเดือนมีนาจะผ่านไปเสียงจะดีหรือไม่ดีก็ไม่สําคัญสัญญาต้องเป็นสัญญาถ้าเสียงต้องมียังมีบ้างก็ต้องทํา แต่การทําถวายในคราวนี้ก็ไม่ได้มุ่งหวังอย่างองื่นไม่ใช่คิดว่าพระมาหาบพิตรทรงใช้อาตมากับดีใจที่พระมาหาบพิตรมีความปราปรา,านกรรมฐานที่มีความสําคัญเพราะว่าปเป็นอารมณ์ใจของบุคคลทั้งหลายที่จะพึงหาได้ยากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐานในองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าซ้อนจริตถกประการ อันนี้เป็นเวสัยของท่านวิชาสามอภิญญาหกระปริสัมมิทายานจะต้องทิ้งใช้ให้ครบถ้วนแต่สำนักตามสำนวนท่านสุขาวิปัสสโกเป็นพระอระหันต์ที่ปฏิบัติแบบสบายๆที่บรรดาท่านวิชาสามอพิญญาหกร,ริสัมมิทายานท่านมักจะพูดว่าท่านสุขาวิปัสสโกชอบสุกเอาเผากิน แต่ได้ว่าพออาคีเลสทั้งหมดสิ้นลงไปแล้วท่านนั้นหลายเหล่านั้นจะเห็นว่าท่านสุกเวิสโกนี่ท่านท,ทําถูกท่านทําดีเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีคนสามารถจะใช้ท่านได้จะรู้ผีรู้เทวดารู้นรกรู้สวรรค์ท่านรู้แต่ท่านไม่เห็นไปใช้เป็นหมอดูหมอแลไปแก้กดแก,ก,ก,ก้กรรมใช้ไม่ได้ทั้งหมดท่านบอกท่านทําไม่ได้ เป็นอันว่าท่านสุขวิภัสโกมีความสบายจริงๆสมชื่อฉะนั้นท่านวิชาสามอภิญญาหกปีสมิธายานในตอนต้นก็ต้องการกีฬาสมาธิเป็นสําคัญต้องการรู้น่นรู้นีใต้จิตจบเต็มที่ก็ไอความต้องการเหล่านั้นมันก็สลายตัวหมดเพราะต้องการอย่างเดียวคือความอยู่เป็นสุขเช่นเดียวกับท่านสุขวิปัสสโก ฉะนั้นวิสัยของท่านสุขาวิปัสสโกเมื่อบรรทุกถวายนี้จบแล้วคัดเศษต่อไปอาตมาภาพขอถวายเป็นกรณีพิเศษยละถวายข้อความการปฏิบัติของท่านสุขาวิปัสสโกแต่ได้ย่อพอในความเพื่อสำเร็จพระมาหาภพิจจะได้พิจารณาในการปฏิบัติและแนะนำบุคคลอื่นต่อไปสำหรับเวลานี้ปรากฏว่าเทปก็จะหมดแล้วอาตมาก็ขอถวายพระพรลา